กราสวัสดีนะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับใน f อ2024นะครับแล้วน่าจะเป็นแมตช์สุดท้ายและคลิปสุดท้ายนะครับของฤดูกาลนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับว่าในศึกยูโรปาลีกเนี่ยใครจะได้แชมป์นะครับมาตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับยูส mm hmm. เพเยอร์ก็เล็กร้อนะครับให้เราไปซื้อตัว ในตรงนี้นะครับผมขออนุญ,ญาตเอาทางด้านแม็กควายขึ้นมาก่อนนะครับเดี๋ยวครึ่งหลังเราค่อยส่งตัวผู้เล่นสำรองขึ้นมาช่วยนะครับครึ่งแรกน่าจะบุกกันยับยับอยู่นะและ้วแอสเเวลล่าเองก็เป็นทีมที่ <Nice guys. S 1> มีความคข่องตัวสูงครับแล้วมีผู้เล่นที่น่ากลัว <Nice guys. S 1> หลายตัวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับเจอกับเอกรัมิลาก็ชนะบ้างแพ้บ้างครับไม่ง่ายครับไม่ง่ายมาคัสซีนกันบ้างครับในไฟนอลนะครับศึกไฟนอลของแอตเลติลสกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในศึกยูโรปาลีกครับ ลางไม่ค่อยดีครับเือนบอตกินมันมีคัตสสีนเข้ามาครับมันจะยิงเราหรือเปล่าเียมันข้างที่จะกดดันเราครับไปโนครับ <Yeah. S 2> พยาแม่บอก อย่าเพิ่งโดนเร็วครับอาครับแออรฟฟอรดเอาแล้วครับส,สปีดขึ้นมานิดนึงคอยลุยยังช้าอยู่ ดูเหมือน,นอาเตมิล่าจะอาแต่เย็นครับ <c oughs> นี่แหละครับต้องระวังครับลาฟาวกับวัดทินสองคนนี้เขาเล่นฟูกันตลอด <c oughs> ติดกับตายแมนยูครับแมนยูก็จะกลางๆครับ เล่นตามแผนไปเรื่อยๆเอาแล้วครับฟุนเดสลอยลุนโอ้โหลอยลุนเราเลือกมาเรียบร้อยครับ1-0ึ่งศูนย์เนี่ยลาโมสลอยลุนโอ้โหเอาครับแม่ วันนี้โยกมาแล้วโอ้โหเขาใช้ความแข็งแกร่งทั้งส่าของร่างกายแล้วแหมเบียดได้เบียดกว่าครับ <c oughs> ผมก็คอน,ทนโทลนอลล็อกแบบมูโซตัวเหล็งเลยครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันต่อครับ <c oughs> Rogers. Rafa. It's with ครมันจบที่หนึ่งศูนย์ก็ได้ครับในนาทีนี้แหมจุสโต้ทำไม่ดีครับเล่นมีสมาธิขึ้นครับแมนยูไ,ไมโนเอาละครับ หลอ้าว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 มาครับหอยลุนอีกแล้วแล้วหอยลุนอีกแล้วครับโอ้โหม,มาดูกันโอ้จังหวะเลี้ยวจังหวะเลี้ยวคมคมครับวันนี้หอยลุนไม่ยอมจริงครับ ไปเอาต้องมีสมาธิครับเปลี่ยนตัวให้ไวครับปิดตัวอวเปิดตัว จเย็นใจเย็นไหลามาดีไหลไปมาครับกุสโต้อ,อีกแล้วครับมีโอกาสแล้วโจอย่างงี้เรียบร้อยครับสามสูนี่เหลือเชื่อครับ here here s. <S โอ้แมนยู well, s <S โอ้วันนี้เอาอัตวิลล่าแบบเหนือเหนือจริงครับโอ้แผนบุกจากปีกนี้ได้เปลี่ยมจริงครับ อึ๊บฮึ๊บแม่ตายะครับใบเลหมดหรือเปล่าครับอัตตาวิลล่าูกนีไปฟาวครับโอ้ครึ่งแรกมาสาสิวทีแรกมาแล้วนํำอย่างนี้ โอ้เหลือเชื่อครับอึ๊บมาอ้าวสวยครับต่อครับดาลอดนะครับเลโก้ยิงเลยมาเปนเนสนักไกว์มองเข้าอีกครับบอกเลยบอกเลยอืมไม่ได้แล้วยิงอัดเข้าไปลูกนี้ก็ยังไม่ได้ อยู่ค่อนข้างนี่จะพอใจแล้วครับโอ้ดี่ที่อย่างสวยโอ้โหสุดแอตติกไปเลยครับโอ้นี่บอลชิงชนะเลิศยูโรปาลีกแล้วเนี่ยโอ้หเหลือเชื่อครับโอ้โดกมาดีเลยเกินครับวันนี้วันนี้คอยลุลนก็เอาเอาใหญ่เลยครับ โอ้โหเล่นสวยครับโอ้โแล้วเป็นการดวลแม่ศึกเยป้าลีกบนลีเจนารีอรีกแล้วครับ <S <S เดี๋ยวเชื่อครับเดี๋ยวเชื่อวันนี้แอสตันวิลล่าลันดอมมาไม่ดีแล้วครับลันดอมาอาวแล้วยิงโอ้โหอันอตรายครับอันตราย โอ้ีสูนะครับเฮ้เมือขอโทษเลยครับแมทโทมิเนียเกือบไปทำเสียประตูเขาตัวเองประตูตัวเองนะครับ ดูโนฟอร์เนเดินก่อนครับเฮ้ยแล้วเห็นหอยลุน้นเอามันลงว่างยิงเรียบร้อยครับอุย้ยอะไรไไง่ายชิบหายโย้ง่ายจริงเฮ้ยโหวันนี้มาง่ายครับโอ้ทําไมไอบอลเอฟเอครับไม่ง่ายอย่างงี้มั้งครับ โอ้เจอคิสซันพาเลยยังยากกว่าครับโอห้าศูนย์ครับอิมพอสิเบิลแบบจัดๆเลยครับเดไปไม่ได้ครับเดี๋ยวจะมีหลายๆท่านบอกว่าเออพี่ไปแอบเปลี่ยนไม่ใช่รีเจนดอรี่หรือเปล่าเดี๋ยวดูครับมันจะต้องมออีคี้ฟันมาใส่ผมองเงี้ยไอ้ตาที่ผมแพ้นี่ก็ไม่มาชมบ้างวะฮะอืมบอลมันแพ้ทางอะน,นะ ผมเล่นเลยผมรู้เลยแล้วเจอกิซันปเปเล่ที่มสู้ไม่ได้เลยอึ๊บโอ้โหเนี่ยบอลมันเข้าเข้าไปหมดเลยอะ่ะเข้าไปหมดเลยอะ่ะแล้วยิงอะไรวะเนี่ยโอ้โหเนี่ยแล้วเราเล่นดีจัดวันนี้กิซั่นเวล่มันแผ่วครับ

ส่งคาซิเมโรลงมาครับแล้วก็ดัเบลเล่ครับมาแทนแรดฟอร์ดกระเวชิงมาอืม ยอดอเอาเอาทานันมาเป็มโลอืมแล้วลา,าฟาโรเจอร์ดักครับดักดักครับ ไปแล้วระวังครับต้องดาวเฮ้ยโอ้โหเอาอะตีใครแตกครับไปเล่เอาเรื่องครับอโอ้ well, no แล้วหวดกดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้ไปเลยเป็น,นความผิดพลาดครับแม็กไกวเคลียร์ไม่าข,มขาด ตาเปลี่ยนลงมาหายอึ๊บมาซี่แคชเลาแล้วครับลาฟาแดงแล้วครับมันเหนื่อยแล้วครับมันเหนื่อยแล้วครับเหนื่อยก็โดนนลยครับโนดิโกอ้าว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 เฮ้ยให่ใหญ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 ่ ไม่เร็วชิบหายโอ้เครื่งแรกยอมรับว,ว่าทำไว้ดีมากครับสี่ประตูเฮ้ยโอ้โหสุดยิงโคตรแรงเลยดีพอโอ้โหโอ้ดีนะผมตุนไว้เยอะนะไม่งั้นนโัโอ้โหอตอนหน้าแม่งเซ็งเลยแบบเฮี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยิงดีมากอะตีหนักจัดครับพี่เพาเอาแล้วครับตามจับไม้แล้วครับถ่วงเวลาไหมไม่ต้องถ่วแล้วครับมันไม่มีทางชนะผมหรอกเชื่อมันเยอะเอาแล้วส่งไปไหน

หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วเอ้ยหมดเวลาเอา้าไม่ได้หรอกมึงงอ่อาวไม่ได้อีกเอา้าไม่ได้เอ,เอ, <The S 1> อ้ยโอ้ย เราคิดเทนมาแทนแม็กไว์ทำไมไหมยือไม่มีกาหลังจะเปลี่ยนแล้วครับคิดเทนดีดและเรียบร้อยครับถ้วยแรกครั้งแรกครับเล่นกันมาเท่าไหร่อะร้อยนัดได้แล้วมั้งรวมบอลถ้วยทุกถ้วยนะครับในทีันนี้ยทั้งหมด นะ่คร <ís pe at> ับสองซีซันนะครับซีซันหนึ่ง่้ซีซันสองนะคนนี้และแมตช์นี้ครับผมถือว่าสุดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเตอดนครับมาด้วยยูโรปาลีกได้ครับโอ้สุดจริงจริงครับ เอาละครับจบกันด้วยคลิปนี้ครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับเพราะว่า <The S 1> เ,เหลือแมตช์เดียวมั้ง <c oughs> และแน่นอนครับกับต <c oughs> ันบุโนเฟอร์นานครับได้ชูถ้วยกับเขาสักทีครับ <Okay. S 1> แล้วทำไมท่าจับถ้วยแปลกๆครับ <c oughs> เรียบร้อยครับโอ้ตดจริงๆครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าครับต่อยังไงฝากกดติดตามฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากเอฟซี2024ไว้ในอ้อมอ้อมใจนะครับยังไงก็เดี๋ยวมาติดตามทีมใหม่ๆได้นะครับผมว่าจะอาจจะเล่นคิสตันพาเลตนะผมรู้สึกว่ามันน่าเล่นดีนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนพอยลุนโหัวแ t a t i c ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราจบไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับตัวเดียวครับใช่ไหมใช่เนี่ยมีอยู่ใบเดียวโอเคผมอยากรู้เหมือนกันนะว่ามันจะนี่เปล่า แต่มันไม่น่าเอาเราออกหรอกเพราะเรายกมือเยี่ยมยกมือเยี่ยมอยู่ไปตัวเมเนียแจ็กตันคอยเลอร์มาไาตัวเมเนียหมดสัญญานะหลักการนี้ให้มันจบเอนซิสซันไปเลยนะครับเดี๋ยวผมสกิปให้มันเอนซิสซันไปเซมิเลตไปก่อนนะครับ นี่ครับสกอเรียกว่าผลสรุปรวมนะของซีซั่นนี้เบลีเราจบอันดับสองนะครับแล้วก็เฟอครับครับอยู่ที่เซมิไฟนนลนะครับแล้วก็คาราบาวครับครับอยู่ที่คัลเตอร์ไฟนนลนะครับแล้วก็สซาท์แอริกาก็กปเตดครับไม่ได้ทั่วเหมือนกันแล้วก็เป็นแชมป์ครับยูโรปาลีกอ่ะให้มันจบกันไปครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าจะได้ไปต่อเป่า สิบแปดนาทีแต่ไปต่อผมก็ไม่เล่นแล้วนะผมอิ่มแล้วครับกับแมนยูไปตั้งต้นทีมอื่นเล่นทีมอื่นดีกว่าทีมแบบกลางๆตารางบ้างดีกว่าเ,เหมือนเราจะได้เล่นต่อนะเนี่ยเรายังอยู่นะครับโอ้สุดยอดก็ถือว่าโอเคนะยังไม่โดนไล่ออกนะครับโอเค ก็เป็นว่าจบตะเพียนเท่านี้ละกันนะครับยังไงฝากกดติดตามด้วย,เด,ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะคนจะสงสัยนะมาที่แล้วมันยังคงเป็นอ้นี้อยู่นะเดจเนลีนะครับตามนั้นครับมาแล้วครับผมเซฟทิ้งไว้ฝากด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็ฝากดูคลิปด้วยนะครับก็ยังไงกราบทุกทุกท่านที่ซับสไคร์มาครบพันนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ